สยามนะ โอ้โหนะ นี่ เต็มลำเรือเลยนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวนี่เยอะจริงๆนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ ทุ่มหนึ่งนะครับ นี่บรรยากาศนักท่องเที่ยว ที่กำลังจะ ลงเรือดินเนอร์นะครับ นี่ ต่อคิวกันแบบนี้เลยนะครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับเนี่ย
他那个有餐厅的，他说有餐厅的也是一些旅游，没有餐厅的也是一些啊啊。然后，然后还有歌舞表演，
ตอนนี้ยืนเต็มท่าเรือเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศอยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามนะครับ
就是就是曼谷游玩的一个景色，叫
โอ้โหนี่
美兰罗园。
มากันเป็นทัวร์แบบนี้นะครับ
你想来，那你去上网。就就那个小区，它没有了，都是贵的。
ตอนนี้ก็กำลัง รอลงเรือนะครับเนี่ย ก็จะมาเป็นทัวร์กันแบบนี้เลยนะครับ น่าจะมีสองทัวร์นะครับเนี่ย ไปแป๊บๆผมเนี่ย คนเยอะจริงๆนะครับเนี่ย มา มารอลงเรือนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ก็จะมีอยู่สองจุดนะครับ ก็จะมีอยู่จุดนี้ก็จุดข้างบนนะครับ จะมีสองจุดนะครับ ที่นักท่องเที่ยวรอลงเรือนะครับ นี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับเนี่ย พี่น้อง กล้องก็มืดๆหน่อยนึงนะครับ กล้องไม่ดีครับ <laughs> จะมืดๆนะครับนี่ แต่ว่านักท่องเที่ยวรอลงเรือนี่โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆนะครับ จุดนี้แล้วไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดไปตรงที่ จุดข้างบนนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะ นี่นักท่องเที่ยวก็ มารอลงเรือกันนะครับ นี่ครับ มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่า สิบสามล้านคนแล้วนะครับ มา มาไทยนะ สิบสามล้านคนแล้วนะครับ โอ้โห นี่ก็ทัวร์หนึ่งนะครับ ตรงนั้นก็จะมีงานเต้นนะครับ
มีสระว่ายน้ำ
นี่โอ้โห มาต่อคิว กันแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห จุดนั้นนะพี่นะ เยอะจริงๆนะครับ จุดนั้นครับ แค่สองจุดนะครับ ของท่าเรือไอคอนสยามนะ มากันเป็นทัวร์แบบนี้เลยนะครับ รอลงเรือนะ ก็จะมีสองจุดนะครับ จุดตรงนี้แล้วก็จุดข้างล่างนะครับ จะมีเรือจอดตรงนั้นนะ นี่มาเป็นทัวร์แบบนี้เลยนะครับ โอ้โหนะ โอ้สุดจริงๆนะครับ นี่ เยอะ เยอะจริงๆนะครับเนี่ย โอ้โห ตรงเรือชมวิวก็เต็มนะครับ ไม่คิดเลยว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาลงเรือเยอะขนาดนี้นะ นี่ครับ โอ้โห กำลังขึ้นมาจากเรือก็มีแล้วก็เตรียมจะลงเรือก็มีนะครับ นี่ มากันเป็นทัวร์แบบนี้เลยนะครับ เหมือนว่าแล้ว สิบสาม ล้านคนนะครับเนี่ย โอ้โห เต็มเลยนะครับ เต็มนะครับเนี่ย อันนี้ต่อคิวกันนะครับ เนี่ย คิวยาวไปถึงนู่นนะครับ นี่นะครับ นี่น่าจะเป็นเรือลำนี้มั้ง น่าจะเป็นเรือลำนี้นะครับ นี่ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ มากันเป็นทัวร์แบบนี้เลยนะครับ นี่ต่อคิวกันลงมาแบบนี้นะครับ แต่ว่ากล้องเรามัน มืดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ กล้องมืดนะครับ น่าจะเป็นเรือลำนี้นะครับ ที่ นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปนะครับ
พวกเราเนี่ยไม่เคยโชว์ที่ไหนเลย ใช่เพราะเขาไม่ได้ให้เราโชว์ใช่ ถูก อันนี้เพิ่งได้ลิขสิทธิ์มา ใช่
นี่ครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวนี่เยอะนะ
ที่ ร้องได้นะครับผม ใครที่ร้องได้ช่วยร้องใครที่ เต้นได้ช่วยกันเต้นนะครับผมแต่ถ้าเต้นไม่ได้ร้องไม่ได้ปรบมือให้หน่อยได้ไหม
สำหรับคลิปนี้ต้อมก็จะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเพราะว่า
อ่ะยังดียังดี
มันมืดนะ มันมืดกล้องเราก็ไม่สวยนะ
หมายถึงตอนตอนในเพลง เพลงตอนนี้ยังไม่ต้องตบก็ได้
ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง
กำลังจะพูดเลย นะครับผมเชื่อว่า ดนตรีขึ้นมาทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเป็นเพลงอะไร